สึกก่อนครับ ไอ้ตัวนี้สึก
อืม ออกแล้ว
จะสำเร็จไหม
จริงโหเนี่ย กดอีกหน่อย
เดี๋ยวมันเอียงเอียง
ใช่ใช่ยัง
เดี๋ยวผมปล่อยขึ้น
เออ
เดี๋ยวระวังอันนี้ ไอ้แผ่นเหล็ก แผ่นเหล็กยุบลงไป
อืม ไปไหม ออกแล้ว ก็ไม่ได้ไม่ได้
เอียง
อืม
ก็ ระยะ ไอ้ตัวนี้ต้องขยับมาอีกครับคุณพี่
ใช่ครับ
ระยะแผ่นเหล็กต้องขยับมาอีก
อืม ขยับแล้วเนี่ย ขยับเลย
มันเลื่อน
ใช่ไหม โอ้มันขยับเลยนะเฮ้ยดูเห็นแล้วเห็นแล้ว
ระยะมันต้องหนากว่านี้
หรือเรากดหรือเรากดหรือเราต้องเจียร์ออก กดเอาลูกยางนี้ออกแล้วเจียร์
กดออกได้เลยแต่ว่าไอ้ตัวนี้ พอเรากดปุ๊บ
มันจะพลิกอืม
ตัวนี้ มัน เรียกว่าไงมันระยะมันแคบ
ใช่ครับ
เราต้องเชื่อมให้ระยะมันหนากว่านี้อีกนิดนึง
อ๋อ
ไปเชื่อมก่อน ระยะ
ครับ เอียงเหรอ ลงแล้ว
มันเอียง
อืมลงแล้วลงแล้วเนี่ย ครับ ลงแล้วลงไหม
ทีนี้ไอ้ตัวนี้เราใส่มันเลื่อน
อ๋อ ไอ้ตัว
ตัวนี้
อืม นี่ไง อ๋อ หายหมดเลยอ่ะ
หายหมดเลย ไอตัวไหนวะทีนี้
ไม่
นี่ออกเลย
หนักแค่นี้ออกมาเนี่ย ระเบิดปั้งเลย
ใช่ ถ้าเราตอกออกนี่คุณพี่เนี่ยอันนี้มันจะเล็กก่อนแล้วมาหนามันจะเป็นแบบทรง
อืมอืมอืม
slope
มัน taper นะ
อืม
ใช่
เปเปอร์ใช่ใช่ใช่
นี่ที่ผมเห็นใน YouTube เนี่ยเขาจะสกัด ให้มันขาด
ครับ
แล้วเขาก็ ค่อยสกัดลง ถ้าตอกเต็มหน้าอย่างคุณพี่ว่าไม่ได้เลย
เหนื่อยอ่ะ
อ้าวทำไมเข้าได้ ได้ครับ ได้
เดี๋ยวพี่แป๊บนึงขออนุญาตนะ
ครับ
ขออนุญาตดูหน่อยไอ้พี่มันต้องหลบไอ้นี้หน่อยเปล่าเดี๋ยวนะ
อ๋อ มันลงบ่าพอดีอ่ะ
ลงบ่าพอดีเลย
มันลงบ่าพอดีอ๋อโอเคได้งั้นน่ะ
ทำไมได้ ดูว่าจะได้ทำอีกตัว อันไหน
อันนี้ครับ ใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่อันนั้นน่ะตะเกีย
มันจะเล็กนิดนึง
ไม่ใช่อันไม่ใช่อันนี้พี่ตะเกียมันใหญ่กว่าเอออันนี้น่าจะอันนี้เพราะว่าเมื่อกี้แต่มันลงตรงกลางไง
นี่ใหญ่มาก อ๋อนั่นหรือเปล่า อ๋อนี่แหละดีประหยัดน้ำมันใช่
เออใช่
ถือว่าจะได้ทำใหม่แล้วเข้าพอดีเป๊ะเลย ได้ เดี๋ยวอีกออกอยู่นะ
อืม
ตัวเล็กขยับไม่ได้
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวว่า
ได้ไหม
ต้องเชื่อมฝั่งนี้เพิ่มอีกหน่อยพี่ลองอ่ะ
เดี๋ยว เพราะว่ามันไม่โดน
ไม่ลงบ่าเหรอ
ผมว่าไปชนก่อนชนตรงนี้ก่อน
อ๋อจริงด้วย
อ่า
จะต้อง
ต้องถ้าพี่เจียตรงนี้ออกโทษนะพี่เออพี่จะเจียตรงนี้ออกไปหน่อยหนึ่งหลบได้
เกียร์ ได้
ใช่ ดูมันได้นั่นแหละแต่ว่าหลบหน่อยนึง
ลงไหม
อ่า หลบไปนิดนึงเจียหลบนิดนึง
นี่ไง
นั่นแหละ
โอเคงั้นเอานี้ออกก่อน
นี่ตรงไหนนะ ใช่
อันนี้ตัวไหน นี่ครับ ได้ไหม
แต่เหมือน ตัวต่อนั้นมันจะเอียงเอียง
ตัวต่อมันเองไม่เป็นไรพี่
ไอ้ตัวนี้มันบังคับ
ใช่ไม่เป็นไร
แล้ว
อย่าให้ข้างล่างเอียงก็เป็นพอพี่ มันจะบิด ได้เนี่ย แล้วระวังขา
เจ้าย้อน
แค่นี้เอง อะไรที่เราไปแต่งกัน
นี่นะ
นี่นะเราไม่ได้ทำเพิ่ม
วางเบากดมันกดไม่เป็นไรนะ โอเคเจ๋วเลยตรงนี้แหละครับ
ลงกันเหรอ
ใช่ครับ
เป็นไง เอามาจระบีให้หน่อยมาจระบี